เอ้ยมายืนฝั่งนู้นมายืนฝั่งนู้น
โอ้ ย
ก็สวัสดีค่ะแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะกีตาร์ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำ
อะไรน้ำ
ไม่ต้องทำหรอกค่ะน้ำในน้ำแข็งนะคะ
มันเป็นอยู่แล้วล่ะ
เอาก็น้ำในน้ำแข็งกินได้เพราะมันเป็นน้ำอยู่แล้วแกะออกมาเลยนะ
มันเป็นน้ำส้วมนะ
น้ำนี่แหละ มันแกะออกไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องละลายค่ะ
แกเคยทำยังกีตาร์เอามือลองให้หน่อย
เคยไม่เราจะเคาะให้
โอ้ย
เราแรงเยอะนิดนึง ไม่ได้ที่แก้วแตก
ฮะ
นะเดี๋ยวทำให้
ไม่ไม่ต้องมันใกล้ได้
น้ำมันจะ
ไป
แตกพอดีเลย
โอ้ย
นี่นะคะเศษแก้วออก
เหมือนมาก เย็นมือมาก
เออ
ก็คำเตือนคลิปนี้ก็ ระวังบาดปากเพราะมันเหมือนจริงมากดู
บอกปากมากกันสิ บาปไม่ได้
บาดได้เนี่ยพวกนี้มันแหลม น้ำเปล่าแล้วก็ไปแช่ฟิต จะหมดแล้วเหรอ
อย่าทำนะคะ มันไม่อร่อยมันจืด ต้องทำแบบเอาเอาน้ำอะไรอยู่ไปข้างในสมมติว่า
เป๊ปซี่ก็ได้นะหรือว่าใส่สีผสมอาหารก็ได้หมด
แต่ว่าตรงนี้มันต้องใส่น้ำตาลด้วยแหละ มันไม่หวานเลย แต่เป็นนักข้างกิน
อร่อย มันก็เย็นเย็นฟันนะ
พิมพ์
อืม
เออแล้วแบบเป็นคนชอบ อยู่ที่มือเธอเลยนะ
<laughs> กินไปเถอะ จุ่มทำไม
Let it go กิน
ไปรสชาตินี้เป็นยังไง
จืดชืดเย็นแต่ก็ไม่ได้เสียฟันไม่เหมือนเธอหรอกฟันเสียฟันบูดฟันเน่า
เหมือนเตี้ยกวน
เหมือนกับเราแบบกินแก้วกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เป็นแบบคนบ้ากินแก้ว
โอ้ยเย็นมือมาก
เดี๋ยวล้างขอล้างที่มือเธอออกก่อน อย่าน้ำแข็งเลย
ปิดคลิปด้วย อันนี้ก็เป็นเพื่อนใหม่นะก็คือพี่ปามย้ายออกไปแล้ว
เออเพื่อนใหม่มากเลยเล่นตั้งแต่สมัยตอนที่เธออยู่ปออ่ะ แล้วก็ไม่เคยถ่ายคลิปกันอ่ะไอเตี้ย อยู่มหนึ่งแตกต่างกันมาก
อยู่มหนึ่งเฮียอะไรอยู่ปหก
อ๋อไหนบอกอยู่มหนึ่งคะ
ก็บอกเลยนั่นเอง
ปหกกับปห้า
ปิด ปิดกล้องค่ะ
ดูสิ
ตัวสูงเท่ากันด้วยเอ้ยพูด
สูงเท่ากันมาก
เตี้ยกว่ามา
ดูดิดูดิดูดิ
ปิดกล้องให้หน่อยปิดกล้องพูดปิดพูดปิด
ฮะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนแล้วก็กลับไปแล้วน้องนั่นแหละ วันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องแก้มฟาร์มทูด้วยนะคะแป๊บหนึ่งอย่าเราบอกกันอีกอย่างแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องแก้มฟาร์มทูด้วยนะ ที่เราบอกว่ากดกระดิ่งก็ กดเพื่อ แจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะ วันนี้นะคะอย่าลืมกดตัวไอตรงนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดให้กุ้งด้วย <laughs> เดี๋ยวเราทำตาเหล่ให้ดู
เอ็นซ้ายเอ็นขวาก็ไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบาย
ยกขายกขาย